อม แต่ในวันหนึ่ง ขณะที่รถหรูแล่นผ่านฟุตบาทเก่าๆริมถนน เขากลับเห็นใครบางคนที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เธอคืออดีตภรรยา ยืนขายข้าวเหนียวหมูปิ้งกลางควันไฟ ข้างๆเธอคือเด็กชายหน้าตาคุ้นตา ผ่านไป16 ปี สิ่งที่เขาเห็นในวันนั้น จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนั้น ลูกชายของเขาหรือเปล่า และสิ่งที่เธอพูดออกมาทำให้คนทั้งโลกของเขาพังทลาย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือความเสียใจการเลือกผิดและโอกาสสุดท้าย ที่จะไถ่บาปในหัวใจ อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบอาจทำให้คุณน้ำตาไหล แสงแดดยามสายส่องลอดเงาต้นไม้ริมถนน เสียงรถยนต์แว่วมาเป็นระยะ กลิ่นไอของเมืองหลวงคลุกเคล้ากับควันจากเตาปิ้งหมู ชายวัยกลางคนในสูทหรูยืนอยู่ข้างรถเบนซ์สีดำเงาวับ เขาเพิ่งเสร็จจากการประชุมสำคัญกับนักลงทุนต่างชาติ เขากำลังเดินหาของว่างเล็กน้อย สายตาของเขากวาดผ่านร้านรวงข้างทาง แล้วหยุดนิ่งที่แผงขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเก่าๆบนฟุตบาท มือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกลับหมูบนเตาถ่าน ควันลอยฟุ้งเข้าตาเขา เขายกมือขึ้นขยี้ตาแล้วจ้องอีกครั้ง หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอมีเส้นผมยาวที่มัดไว้หลวมๆด้วยหนังยางเก่าๆ ใบหน้าเธอดูผอมลง แต่แววตานั้นเขาจำได้แม่น เขาไม่อาจเชื่อในสิ่งที่เห็น ผู้หญิงคนนั้นคือ เดือน อดีตภรรยาของเขา หญิงที่เคยยิ้มให้เขาทุกเช้าเมื่อ16 ปีก่อน หญิงที่เขาทิ้งไปเพื่อชีวิตที่สูงกว่า เขายืนตะลึงอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับ ฝ่ามือเริ่มเย็นเฉียบ เสียงจากอดีตย้อนกลับมาในหัวเขา เสียงเธอหัวเราะ เสียงเธอร้องไห้ เสียงทะเลาะในคืนนั้นที่เธอถือเสื้อผ้าออกจากบ้านไป ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูก ตอนนั้นเขาเชื่อว่าเงินคือคำตอบของทุกอย่าง ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจ เขาเดินเข้าไปใกล้แผงข้าวเหนียวหมูปิ้ง เธอหันมาสบตากับเขา เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ริมฝีปากเธอสั่นนิดๆก่อนจะยิ้มบางๆ รับข้าวเหนียวหมูปิ้งไหมคะ เธอถามเสียงเรียบ เขากลืนน้ำลาย แต่ไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก กลิ่นหมูปิ้งหอมฉุนขึ้นจมูก เสียงถ่านแตกดังเปรี้ยๆเขาเอื้อมมือไปรับห่อข้าวเหนียวจากเธอ มือของเขาแตะปลายนิ้วของเธอโดยบังเอิญ เย็นเฉียบ เหมือนหัวใจของเขาในขณะนี้ เขาควักแบงค์พันส่งให้เธอ แต่เธอส่ายหน้าเบาๆ5 บาทก็พอคะ เธอพูดอย่างสุภาพ เขายืนอึ้งอีกครั้ง ดวงตาเขาเริ่มร้อนเผา ภาพชีวิตหรูหราของเขาแล่นเข้ามาในหัว แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เขามองเธอที่หันกลับไปพลิกหมูบนเตา มือเธอมีแผลพองจากความร้อน แต่ใบหน้าเธอสงบ นิ่ง มั่นคงกว่าที่เขาเคยเห็นเมื่อ16 ปีก่อน เขารวบรวมเสียงของตัวเอง ถามเธอเบาๆว่าเดือนเป็นยังไงบ้าง เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มน้อยๆ แล้วพูดว่า ดีค่ะเพราะความทุกข์มันสอนให้เข้มแข็ง เขาสะดุ้ง เหมือนมีอะไรมากระแทกกลางอก คำพูดนั้นชัดเจน ก้องอยู่ในหัวเขา เขามองหญิงตรงหน้า แล้วน้ำตาก็ร่วงลงโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขาเจ็บ เจ็บมากกว่าทุกการสูญเสียที่เขาเคยเจอในธุรกิจ เขาอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงในลำคอเขาขาดหายไป เธอหันกลับไปจัดห่อข้าวเหนียวอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเขาเป็นแค่ลูกค้าคนหนึ่งที่แวะผ่านมา เหมือนเขาไม่เคยเป็นอะไรในชีวิตของเธอเลย เขายืนนิ่ง ลมพัดแผ่วผ่านริมถนน ใบไม้แห้งปลิวตามพื้น เขารู้แล้วว่าอะไรที่เขาสูญเสียไป และไม่มีวันได้คืนอีกแล้ว เขายังยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนคนที่หลุดออกจากโลกของตัวเอง ผู้คนเดินผ่านไปมา ไม่มีใครสนใจชายในสูทราคาแพงที่ยืนกอดห่อข้าวเหนียวแน่น เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แสงแดดจ้าเกินไป แต่กลับไม่อุ่น ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถาม เธอผ่านอะไรมาบ้าง เธอเจ็บปวดแค่ไหน ทำไมเขาไม่เคยย้อนกลับมามอง เขานึกถึงวันที่เขาเลือกจากเธอไป เพราะเธอไม่มีวุฒิปริญญา เพราะเธอไม่มี connection เพราะเธอไม่เหมาะกับโลกของเขา ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาทำเพื่ออนาคต แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขาแค่ขี้ขลาด เขาเดินเข้าไปใกล้เธออีกครั้ง เธอยังคงทำงานเงียบๆ ใส่ข้าวเหนียวลงกล่อง ปิ้งหมูทีละไม้ เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ เดือนฉันขอโทษ เธอหยุดมือเพียงครู่เดียว ไม่หันมามอง แล้วตอบเพียงว่า มันสายไปแล้วค่ะคุณภูมิ ชื่อของเขา เปล่งออกจากปากเธอ แต่ไม่อ่อนโยนเหมือนเคย มันเต็มไปด้วยความห่างไกล เต็มไปด้วยเส้นแบ่งที่ไม่อาจข้ามได้อีก เขายืนเงียบ เธอเดินไปหยิบหมูปิ้งไม้ใหม่ ยื่นให้เด็กนักเรียนที่ยืนรออยู่ เด็กชายคนนั้นมีดวงตาใสซื่อ มีคิ้วที่คุ้นตา มีรอยยิ้มที่คล้ายใครบางคน หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขาถามออกไปอย่างไม่มั่นใจ นั่นลูกของเธอหรือ เธอเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบ ใช่ค่ะ เขากลืนน้ำลาย มือเย็นชืด เสียงเขาสั่น แล้ว พ่อของเขา เธอหันมาสบตาเขา สายตานิ่ง เฉียบ แต่เศร้า เขาไม่มีพ่อค่ะ คำพูดนั้นฟาดใส่เขาเหมือนมีดคม เขารู้ทันทีว่าเธอหมายถึงอะไร เขาคือพ่อของเด็กคนนั้น เขาทิ้งทั้งแม่และลูกไว้เบื้องหลัง โดยไม่เคยหันกลับมา เด็กคนนั้นหันมามองเขา ยิ้มให้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย รอยยิ้มที่บริสุทธิ์ ไร้เดียงสา แต่มันทำให้เขาเจ็บยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เขาก้าวถอยหลัง เหมือนร่างกายไม่ยอมอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป น้ำตารินลงข้างแก้ม เขาไม่เคยรู้ว่า ความสำเร็จของเขา ต้องแลกมาด้วยอะไร เขาเดินกลับไปที่รถ แต่ละก้าวหนักแน่น เหมือนแบกทั้งชีวิตไว้บนบ่า เมื่อเปิดประตูรถ เขาหันกลับไปมองอีกครั้ง หญิงคนนั้นยังขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง เด็กคนนั้นยังยิ้ม ยังไม่รู้เลยว่า ชายคนนั้นคือใครในชีวิตเขา เขาปิดประตูรถ เสียงเงียบดังขึ้นในหัว และในที่สุดเขาก็เข้าใจคำว่าพ่ายแพ้อย่างแท้จริง รถเบนซ์ค่อยๆแล่นออกจากฟุตบาท เสียงเครื่องยนต์เบาๆขับกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเขา ภูมิวางห่อข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้ข้างตัว แต่เขาไม่มีความอยากจะกินแม้แต่น้อย ในรถเงียบสนิท ราวกับเสียงทุกอย่างรอบตัวหายไปหมด เขาขับผ่านตึกสูงระฟ้า ผ่านออฟฟิศของตัวเอง ผ่านโลกที่เขาเคยภาคภูมิใจ แต่วันนี้ทุกอย่างดูเล็กลงในสายตาเขา เขาไม่เห็นตัวเองในภาพลักษณ์ของเศรษฐีอีกต่อไป เขาเห็นเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่หลงทางในชีวิตมาตลอด16 ปี ภาพของเดือนยืนอยู่หลังเตา มือจับคีบหมูปิ้ง เหงื่อไหลบนหน้าผาก ยังติดอยู่ในหัวเขา เขานึกถึงเสียงของเธอ คำพูดเรียบง่าย แต่หนักแน่น เขาไม่มีพ่อค่ะ เขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือประโยคตัดสิน ตัดเขาออกจากชีวิตพวกเขาสองคนอย่างเด็ดขาด เมื่อรถจอดที่หน้าคอนโดหรู เขาไม่รีบลงจากรถ เขานั่งนิ่ง มองแสงไฟในเมือง แต่ในหัวกลับว่างเปล่า ข้างกายมีเพียงห่อข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เย็นชืดลงเรื่อยๆ เขาหยิบมันขึ้นมา แกะห่ออย่างช้าๆ กลิ่นข้าวเหนียวลอยอ่อนๆ กลิ่นหมูปิ้งที่เริ่มจาง เขากัดคำแรก และน้ำตาก็ร่วง รสชาติไม่ได้อร่อยมากมาย แต่มันอบอุ่น อบอุ่นเหมือนความรักที่เขาเคยมี แต่ปล่อยให้หลุดมือไป คำต่อคำ ราวกับกลืนความทรงจำทั้งชีวิตลงไปด้วย เขาเคยมีเธอ เคยมีครอบครัว แต่เขาเลือกสิ่งอื่น วันนี้เขาเหลือเพียงตัวเอง กับรสชาติของอดีต เขานั่งกินเงียบๆ เหมือนคนที่กำลังไถ่บาป ไถ่สิ่งที่เขาไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว คำสุดท้ายของข้าวเหนียวหมูปิ้งหมดลง แต่ความรู้สึกในอกยังคงแน่น เขาวางกล่องเปล่าลงเบาะข้างๆ มองมันเหมือนของมีค่าชิ้นสุดท้าย ในความเงียบเขาได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉันทำอะไรลงไป เขาเคยมีคนที่รักเขาจริง เคยมีบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่เขาเลือกจะเดินจากมา เพราะเขาคิดว่าโลกภายนอกมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า เขาเคยหลงระเริงในความสำเร็จ เคยคิดว่าตัวเองชนะ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า เขาแพ้ตั้งแต่วันที่หันหลังให้เธอ เขาหยิบมือถือขึ้นมา เปิดดูเบอร์โทรเก่าๆที่ยังไม่เคยลบ ชื่อ เดือน ยังอยู่ตรงนั้น เหมือนเขาไม่เคยลืม แต่ก็ไม่เคยกล้ากดโทรกลับ นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย ลังเลอยู่บนหน้าจอ สุดท้ายเขาวางโทรศัพท์ลง เพราะรู้ดีว่าเธอไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เธอไม่ต้องการคำขอโทษ ไม่ต้องการการกลับไปแก้ไข เธอต้องการเพียงชีวิตที่สงบ กับลูกชายที่เธอเลี้ยงมาเพียงลำพัง เขานั่งมองแสงไฟจากตึกสูง เสียงของเมืองยังดังอยู่รอบตัว แต่ในใจเขาเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงตัวเองชัดเจน เขาพิงหัวกับพนักเบาะ หลับตาลงช้าๆ เหมือนคนที่เหนื่อยมาทั้งชีวิต แต่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเดินผิดทาง บางที การยอมรับความพ่ายแพ้ อาจเป็นชัยชนะรูปแบบสุดท้ายของคนอย่างเขา เช้าวันถัดมา แสงแดดลอดผ่านม่านหน้าต่าง สาดเข้ามาในห้องนอนที่เงียบงัน ภูมิลืมตาช้าๆ ความรู้สึกแรกที่พุ่งเข้ามาคือความว่างเปล่า เขาเดินไปที่กระจก จ้องมองเงาของตัวเอง ชายวัยกลางคน ในชุดนอนราคาแพง แต่แววตาไร้ประกาย รอยยิ้มที่เคยใช้ปกปิดทุกอย่าง ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้อีก เขาหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมา นั่งลงที่โต๊ะเล็กริมหน้าต่าง มือสั่นเล็กน้อย แต่เขาตั้งใจแน่วแน่ เขาเริ่มเขียนจดหมาย ถ้อยคำค่อยๆไหลออกมาทีละบรรทัด ถึงเดือน ฉันไม่ขอให้เธอยกโทษให้ เพราะฉันไม่สมควรได้รับมัน ฉันแค่อยากให้เธอรู้ ว่าเมื่อวานฉันได้เห็นบางอย่าง ที่ฉันควรจะเห็นตั้งแต่16 ปีก่อน เธอเข้มแข็ง เธออดทน เธอคือผู้หญิงที่ฉันไม่ควรจากมา และเด็กคนนั้น ฉันไม่สมควรเป็นพ่อของเขา แต่ฉันก็ภาวนาให้เขาเติบโตอย่างมีความสุข ในโลกที่ไม่มีฉัน เขาวางปากกา พับกระดาษอย่างเรียบร้อย หยิบซองจดหมาย แล้วใส่ชื่อเธอไว้ด้านหน้า เขาไม่รู้ว่าจะส่งมันได้หรือไม่ หรือควรจะส่งหรือเปล่า แต่นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำได้ เขาแต่งตัวเรียบง่าย หยิบของขวัญเล็กๆใส่กระเป๋า แล้วออกจากคอนโด วันนี้เขาไม่ได้ไปที่ออฟฟิศ ไม่ได้เจอกับนักลงทุน ไม่ได้ประชุมเรื่องเงินล้าน เขาเพียงเดินไปยังร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเล็กๆข้างถนน หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น มันคือความกลัว กลัวว่าเธอจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว กลัวว่าเขาจะสายไปอีกครั้ง เขาเดินมาถึงฟุตบาทหน้าเดิม กลิ่นควันหมูปิ้งโชยมาแตะจมูก และเขาก็เห็นเธอ เธอยืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้ไม่ได้อยู่คนเดียว ข้างๆมีเด็กชายในชุดนักเรียน กำลังช่วยเธอห่อข้าวเหนียว ด้วยมือเล็กๆที่คล่องแคล่ว ภาพนั้นทำให้เขายืนนิ่งอีกครั้ง เหมือนเวลาหยุดเดิน เด็กชายเงยหน้าขึ้น สบตากับเขาโดยบังเอิญ รอยยิ้มสดใสปรากฏบนใบหน้าของเด็ก ก่อนจะหันไปพูดกับแม่เบาๆ แม่ครับลุงคนนั้นมาอีกแล้ว เดือนหันตามสายตาลูก เมื่อเธอเห็นภูมิ แววตาเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความดีใจ มันเป็นเพียงความว่างเปล่าที่เธอสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง ภูมิค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ สายตายังคงจับจ้องที่แม่ลูกคู่นั้น เมื่อเขาหยุดยืนตรงหน้าแผง เขายื่นซองจดหมายให้เธอ มือสั่นเล็กน้อย เดือนรับไว้เงียบๆ แต่ยังไม่เปิดดู เขาพูดเบาๆ แค่อยากให้เธออ่าน ไม่ต้องให้อภัย ไม่ต้องตอบกลับ แค่นั้นก็พอ เธอพยักหน้าเล็กน้อย และวางซองจดหมายไว้ข้างตะกร้าข้าวเหนียว ภูมิหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง เขาอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่กลืนมันไว้ เขารู้ดีว่า สิ่งที่เขาพูดอาจไม่มีค่า ในเมื่อเวลาผ่านมานานเกินไป แต่ก่อนจะหันหลังกลับ เขาหยิบกล่องของขวัญเล็กๆออกจากกระเป๋า และยื่นให้เด็กชาย ลุงให้เขาพูดด้วยรอยยิ้มจางๆเด็กชายรับไว้ หันไปมองแม่ เดือนมองของขวัญนนั้น แต่ไม่ได้ว่าอะไร ภูมิจ้องหน้าทั้งคู่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะก้าวถอยหลังออกมา แล้วเดินจากไป เสียงฝีเท้าเขาหายไปในจังหวะการใช้ชีวิตของผู้คนริมถนน เดือนยังคงขายหมูปิ้ง เด็กชายยังคงช่วยแม่จัดของ ข้างๆตะกร้า มีซองจดหมายสีขาว ที่เธอยังไม่เปิดอ่าน แต่ในใจของเธอ บางอย่างเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะคำขอโทษ แต่เพราะเธอเห็นชายคนหนึ่ง ยอมถอดหน้ากากของตัวเอง แม้จะช้าเกินไป หลังจากลูกค้าชุดสุดท้ายของวันเดินจากไป เดือนปิดเตา ล้างมือด้วยน้ำในขวดพลาสติกใส แล้วจึงหยิบซองจดหมายขึ้นมา มือของเธอสัมผัสมันอย่างลังเล กระดาษไม่หนัก แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่แน่ใจว่าจะรับไหวหรือไม่ เธอมองหน้าลูกชาย เด็กชายกำลังนั่งวาดรูปลงในกระดาษห่อข้าว สีหน้าไร้เดียงสา ไร้ความรู้ว่าชีวิตของเขาเคยถูกคนหนึ่งทิ้งไปตั้งแต่ยังไม่ลืมตา เดือนตัดสินใจฉีกซอง หยิบกระดาษออกมาอย่างเบามือ สายตากวาดผ่านตัวอักษร เงียบ นิ่ง แต่น้ำตาก็เริ่มเอ่อขึ้นช้าๆ คำพูดของภูมิในจดหมาย เรียบง่าย แต่จริงใจ ไม่อ้างเหตุผล ไม่ขอให้ให้อภัย ไม่เรียกร้องสิ่งใด เธออ่านจนจบ แล้วหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เธอไม่โกรธอีกแล้ว เพราะความโกรธไม่ได้ช่วยให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอให้อภัยไปนานแล้ว แต่แค่ไม่เคยบอกเขา เดือนพับจดหมายเก็บไว้ในกระเป๋า ยืนขึ้น แล้วหันไปหาลูกชาย กัน เธอเรียกชื่อเขา เด็กชายเงยหน้าขึ้น ครับแม่ ของขวัญที่ลุงให้เปิดดูสิลูก กันยิ้มกว้าง รีบแกะกล่องออกอย่างตื่นเต้น ข้างในคือสมุดวาดภาพเล่มใหม่ กับชุดสีไม้คุณภาพดี มีโน้ตเล็กๆเขียนว่า วาดฝันของลูกให้เต็มหน้าอย่าให้ใครหยุดมัน เด็กชายกอดสมุดไว้แน่น สายตาเป็นประกาย แม่ลุงใจดีจัง เดือนยิ้ม แม้ในใจยังปนเปกับความเจ็บปวดในอดีต แต่เธอก็เลือกมองไปข้างหน้า เธอยกมือขึ้นลูบผมลูกชาย เบาๆ ช้าๆ มั่นคง ในขณะที่อีกมุมของเมือง ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมระเบียงห้องสูง มองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำ ในมือของเขา ยังคงถือกล่องข้าวเหนียวหมูปิ้งกล่องเดิม ว่างเปล่า แต่ในใจเต็มไปด้วยบางอย่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน บางทีการสูญเสีย ก็ทำให้คนเราเริ่มเข้าใจความรัก แสงไฟจากตึกระยิบระยับสะท้อนเข้าดวงตาเขา แต่ภูมิไม่รู้สึกถึงความสว่างแม้แต่น้อย เขายืนพิงระเบียง ลมเย็นปะทะใบหน้า แต่ภายในกลับอึดอัด เหมือนมีบางอย่างแน่นอยู่ในอก เขาหลับตา ภาพของเดือน ภาพของเด็กชาย รอยยิ้มนั้น เสียงพูดของลูก ยังคงชัดเจน เขายกมือขึ้นกุมหน้า ปลายนิ้วแตะเปลือกตาที่เปียกชื้น นี่ไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความอ่อนแอที่เขาไม่เคยยอมรับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ได้มา แต่วันนี้เขาเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คือสิ่งที่เขาเคยมองข้าม ในขณะเดียวกัน เดือนเก็บของเสร็จเรียบร้อย เธอกุมมือลูกชาย เดินกลับบ้านที่อยู่ถัดไปไม่ไกล ระหว่างทาง กันยังคงพูดถึงของขวัญ เขาเล่าให้แม่ฟังอย่างตื่นเต้น ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะวาดรูปบ้าน บ้านที่มีเขากับแม่และลุงที่ให้ของขวัญ เดือนฟังเงียบๆ หัวใจเธอสั่นไหว แต่มือของเธอยังกุมมือลูกแน่น มั่นคง อบอุ่น เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า มีดาวไม่มาก แต่พอให้เห็นแสงเล็กๆ เธอไม่รู้ว่าภูมิจะกลับมาอีกไหม เธอไม่รู้ว่าเขาจะหายไปตลอดกาลหรือเปล่า แต่เธอรู้ว่า จากนี้ไป เธอจะใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ ไม่ใช่อดีต และในหัวใจของลูกชาย อาจจะยังมีพื้นที่หนึ่ง เล็กๆ อบอุ่น สำหรับลุงใจดีคนนั้นเสมอ คืนสุดท้ายนั้น ภูมิยังคงยืนอยู่ที่ระเบียง แต่ใบหน้าไม่เศร้าอีกต่อไป เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดสมุดภาพของบริษัท เลื่อนดูภาพความสำเร็จ รางวัล ใบประกาศ หุ้น แล้วเขาก็ปิดมันลง เงียบ แน่วแน่ รุ่งเช้า เขาตื่นก่อนพระอาทิตย์ เก็บกระเป๋าเดินทางใบเล็ก ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่ เขาเขียนจดหมายอีกฉบับ ฝากไว้ที่หน้าห้อง ถึงทีมงานที่รัก ฉันขอลาออกจากตำแหน่งทุกอย่าง ขอบคุณที่เคียงข้างตลอดมา ขอให้พวกคุณเดินต่ออย่างมั่นใจ จากนั้น เขาออกจากตึก ไม่เหลียวหลัง ไม่มีคนส่ง ไม่มีเสียงปรบมือ แต่หัวใจของเขา เบากว่าที่เคย ในอีกมุมหนึ่งของเมือง กันนั่งอยู่หน้าระเบียงบ้านไม้เล็กๆ เขาเปิดสมุดภาพ ใช้สีไม้ระบายบ้านในฝัน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่ง และเด็กชายคนหนึ่ง ยืนจับมือกัน แม่เดินออกมานั่งข้างๆ มองรูปภาพของลูก ก่อนจะเอื้อมมือไปลูบหัวเบาๆ สวยจังลูก แม่ครับลุงจะกลับมาไหม เดือนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มอ่อนโยน แม่ไม่รู้หรอก แต่บางคนไม่ต้องอยู่ด้วยตลอดเวลา แค่เขาเคยกลับมาให้เรารู้ว่า เขายังจำเราได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วลูก กันยิ้ม หันกลับไประบายสีต่อ ใต้ท้องฟ้าใส ในเช้าวันใหม่ที่เงียบสงบ บางความรัก อาจไม่กลับมาในรูปเดิม แต่ยังคงอยู่เสมอ ในความทรงจำ และหัวใจของคนที่ไม่เคยลืม จบบริบูรณ์